ขนมค่ะ แต่ว่าที่จริงแล้วทำมาจาก แป้งข้าวโพดค่ะปลายแป้งข้าวโพดนะคะ แขกรับเชิญของเรานะคะแท่งๆเอดิก้า เขาจะเขียนว่า good und günstig นะคะ ถูกและดีนะคะ เป็นร้านที่คนที่นี่นะคะนิยมไปซื้อของแล้วก็จับจ่ายใช้สอยของกิน สวัสดีค่ะ โอโอโนฮาวค่ะ วันนี้โอจะพาทุกคนมา ชิมขนมค่ะ ที่ตื่นเต้นไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะวันนี้เป็น Cheatday ของโอนะคะ ช่วงนี้โอกำลังลดน้ำหนักนะคะ ก็ ไม่มีโอกาสได้กินขนมกรุบกรอบพวกนี้นะคะ ก็วันนี้ถือโอกาสมาชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็เป็น Cheatday แล้วก็ขนมที่โอนำมารีวิววันนี้นะคะ จะเป็นขนมที่คนส่วนใหญ่นิยม หยิบใส่ตะกร้านะคะ เพื่อที่จะซื้อกลับมาที่บ้านหรือว่าเขาชอบที่จะซื้อติดไว้ที่บ้านเป็นประจำนะคะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะขนมเหล่านี้ไม่ต้องเด็กๆค่ะพ่อบ้านที่บ้านโอโอเองนะคะ ก็ตัวดีเลยค่ะ ชอบหยิบเป็นประจำนะคะ ทุกครั้งที่ไปซื้อของเข้าบ้านนะเขาจะหยิบติดมือเป็นประจำไม่ว่าจะหมดหรือไม่หมดนะคะเขาจะชอบหยิบเป็นประจำขนม มันก็จะมีเยอะแยะมากมายนะคะ แต่วันนี้โอจะมารีวิวแค่ ประมาณ 5 อย่างนะคะ ก็ไม่เยอะก็จะเป็น 5 อย่างไม่เยอะ <laughs> ก็เยอะนะคะ กินจน เบาหวานขึ้นเลยค่ะ ซึ่งขนมที่โอจะนำมารีวิววันนี้นะคะ ก็จะมาจากร้าน 3 ร้านด้วยกันนะคะ มี Lidl นะคะเอดิก้าแล้วก็ ร้านอ d ดี้นะคะ ก็จะเป็นในระดับกลางๆนะคะ ร้านค้าพวกนี้จะเป็นราคาปานกลางนะคะ หลายๆท่านอาจจะไป ช็อปที่ซูเปอร์อื่นนะคะ แต่ว่าวันนี้โอจะมารีวิวแค่ 3 ร้านค้านะคะ ซึ่งขนมที่โอจะนำมารีวิววันนี้นะคะ อันแรกนะคะ ก็เป็นเนี่ยค่ะ เป็นแผ่นข้าวโพดนะคะ แผ่นข้าวโพดอบกรอบรสชีสนะคะ เป็นแบบนี้นะคะก็จะทำเป็นรูปร่างแบบนี้ค่ะ ตอนแรกโอเข้าใจว่าเป็นแผ่นชีส แต่ที่จริงไม่ใช่นะคะ เป็นข้าวโพดนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไร ปลายของข้าวโพดนะคะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ของโปรดของทุกคนนะคะ ชิปนะคะ มันฝรั่งแผ่นอบกรอบนะคะ แบบนี้นะคะ ชิปเนี่ยค่ะรสปาปริก้านะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ดูแล้วเหมือนเบคอนบ้านเราเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ ผสมเนี่ยอโรมาแล้วที่เราเห็นเป็นอย่างนี้นะคะ เป็น สีแดงๆอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่จริงแล้วมันเป็นผงปาปริก้านะคะ แล้วก็ผงของมะเขือเทศนะคะ ที่เขามาปรุงนะคะ มาปรุงรสแล้วก็โรยหน้าให้มันเป็น แล้วก็ทำรูปทรงให้คล้ายๆกับแคบหมูหรือว่าเบคอนเนี่ยค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็น นี่ค่ะ เป็นรูปถั่วลิสงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นรูปทรงถั่วลิสงเฉยๆนะคะ แต่ว่าที่จริงแล้วทำมาจาก แป้งข้าวโพดค่ะ ปลายแป้งข้าวโพดนะคะ ปลายแป้งข้าวโพดนะคะ แล้วก็ผสมแค่ถั่วลิสง 33% ถั่วลิสงที่เขาผสมนะคะ เป็นแค่ผงของถั่วลิสงนะคะ 33% ส่วนใหญ่นี่คือเป็นแป้งข้าวโพดนะคะ เป็นปลายของแป้งข้าวโพดนะคะ สุดท้ายแล้วก็สิ่งที่เรา ขนมอย่างที่5นะคะ ที่เราจะรีวิวก็เป็นนี่นะคะ เป็น ถั่วลิสงอีกแล้วค่ะ ถั่วลิสงแต่ว่าเป็น ถั่วลิสง คือถั่วลิสงจะอยู่ข้างในนะคะเป็นช็อกโกแลตนะคะ เนี่ยเป็นช็อกโกแลตแล้วก็สอดไส้ด้วยถั่วลิสงนะคะแล้วเขาก็จะใส่สีแดงหลากสีนะคะข้างในให้มันดูน่ากินมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็จะหวานมากด้วยค่ะเนี่ยแล้วก็จะมีนมด้วยนะคะ แล้วก็มีอันนี้แถมมาด้วยนะคะวันนี้เราจะมารีวิวนะคะคู่กับ นี่ค่ะเป็น dip นะคะเป็นน้ำจิ้ม เนี่ยเราจะมา dip กับนี่ค่ะสองตัวตัวแรกนี่จะเป็นชีสนะคะเป็นชีส ชีสแล้วก็เขาใส่นมใส่ชีสนะผสมน้ำนะคะแล้วก็ปรุงแต่งรสชาตินะคะตัวนี้จะเป็นชีสส่วนตัวนี้จะเป็นมะเขือเทศนะคะเนี่ยเป็นซอสมะเขือเทศข่าวดีนะคะวันนี้โอจะไม่มารีวิวคนเดียวนะคะเรามีเพื่อนร่วมอุดมการณ์นะคะเราจะไม่อ้วนคนเดียวนะคะวันนี้เรามี Cheatday กัน2คนด้วยกันนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นใครค่ะ มาเข้ามาได้แล้วเจนของเรานะคะแทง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  เดี๋ยวเก็บให้ ตอนนี้ค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
แนะนำตัวด้วยครับ
ผมชื่อกายนะครับ อายุ 22 แล้วเป็นลูกของคุณแม่โอ
ใช่ค่ะตัวนี้น้องกายนะเป็นลูกชายของโอเองนะคะ พูดยากมากเลยโตแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้โอขออนุญาตนั่งสบายๆก่อนวันนี้เราจะกินนะคะวันนี้เราเป็น Cheatday นะทั้งสองคนเลยนะเราจะร่วมอุดมการณ์อ้วนไปด้วยกันใช่ไหมลูก
อ้วนด้วยกัน
นี่ตอนนี้ก็อ้วนแล้วนี่หน้าบวมแล้วเนี่ย
ครับ
โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมกันเลยนะคะเดี๋ยวก่อน เราจะยังไม่ชิมนะคะวันนี้เรามีขนมอย่างอื่นมาร่วมด้วยนะคะเราจะมาชิมออเดิร์ฟก่อนนะคะว่าวันนี้เราหยิบอะไรติดมือมาด้วยนะคะมาชิมให้ทุกคนได้ดูนะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวโอหยิบให้ดูนะคะ โอเคนะคะขนมที่โอหยิบมาด้วยนะคะวันนี้มีตัวนี้นะมีหลายอย่างน้องกายหยิบที่เราชีสสอง นี่นะคะ ก็เรียกว่าขนมอะไรนะลูกดอยช
Gummibärchen.
นี่ Bärchen นะคะเนี่ยมันจะเป็นเหมือนยางลบนะคะถึงเรียก Gummibärchen นะคำว่า Gummi แปลว่ายางลบนะคะ เดี๋ยวจะฉีกให้ดูนะชิมมันนี้ก่อนอันแรกรักกุมมี่นะคะนี่มีเกือบทุกร้านเลยนะคะอร่อยนะคะนี่พ่อบ้านก็ชอบหยิบมาเป็นประจำเลยนะ หยิบก่อน เดี๋ยวเราจะ กินให้เบาหวานขึ้นเลยนะคะวันนี้ นี่นะคะ เขาจะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวให้ดู นี่นะคะมันจะเป็นนิ่มๆดึงๆแบบนี้เขาถึงเรียกเป็นยางลบนะคะเพราะมันเป็นอย่างเงี้ยดึงๆเอาเดี๋ยวร่วมด้วย นี่นะคะ ดึงให้ดู แบบนี้ค่ะ เหมือนกุมมี่นะคะเหมือนยางลบนะคะเนี่ยเราจะชิมชิ้นแรกนะคะ มันจะเป็น
ยังไง
หนึบๆน้องกายไม่ต้องชิมหรอกชิมมันนะเดี๋ยวอ้วน มันจะเป็นหนึบๆนะคะแล้วก็หวานๆเขาจะมี มันจะเป็น หนึบๆเหมือนเรากินยางลบนะคะแต่จะเป็นรสผลไม้ต่างๆนะคะวิตามินซีสูงนะคะตัวนี้
สูงก็เด็กๆก็ชอบทานนะคะพ่อบ้านก็ชอบทาน นะคะนี่คือตัวนี้ค่ะแล้วก็ชิมตัวถัดไปนะคะซึ่งก็มีหลายรสชาตินะอันนี้จะเป็นรสโค้กนะคะรสโคลานะคะ แบบนี้ค่ะเขียนว่า Happy Cola นะอันนี้จะเป็นของยี่ห้อฮาริโบนะคะยี่ห้อฮาริโบจะมีหลายอย่างนี่ค่ะมีแบบนี้นะคะแล้วก็ยี่ห้อแบบน้องกายถือนะคะเป็นแบบเคลือบน้ำตาลแบบนี้เขาก็ทำหลายอย่างนะคะทำเป็นรูปทรงต่างๆมีที่จริงมีหลายรูปทรงนะคะเป็นสี่เหลี่ยมเป็นวงกลม แต่เราจะหยิบมาแค่นี้ก่อนนะคะวันนี้มีแบบนี้เป็นรสชาติต่างๆแล้วก็เป็นเคลือบน้ำตาลแล้วก็มันจะมีแบบนี้ด้วยนะคะอันนี้ของฮาริโบก็มีหลายอย่างนะคะแล้วก็จะมีตัวนึงอันนี้ก็ฮาริโบนะคะจะเป็นแท่งๆยาวๆแบบนี้ค่ะมีหลายๆสีค่ะวันนี้เราหยิบสีแดงมาเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ นี่ค่ะเป็นแท่งยาวๆแบบนี้เดี๋ยวจะชิมอันนี้โคลาไม่ชิม
อันนี้น่าจะเป็นแบบเปรี้ยวนะครับ sour เปรี้ยว อันนี้ใช่
ใช่ไหมลูก อ๋อใช่ที่จริงเขาจะมีรส original ด้วยนะคะรสดั้งเดิมแต่วันนี้เราหยิบรส sour มาเปิดสิลูกแม่ยังไม่เคยชิม รส sour ที่จริงไม่ค่อยชอบกินของเปรี้ยวๆนะคะเท่าไหร่รส แต่ว่าเรา
เราจะชิมจะลองชิมดูเผื่อเป็นขนมมันจะหวานๆเปรี้ยวๆเผื่อมันจะอร่อยนะคะ เสียงดังมากวันนี้ใช้ไมค์ครับขอโทษนะคะถ้าจะเสียงดังไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวชิมรสไปเดียว ขอชิมพูแล้วกันลองชิมอันนี้นะคะ ก็ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะลูก ก็หวานมีความหวานเปรี้ยวมาละ <laughs> ก็ เหมือนยังลบเนาะแล้วก็ นาทีแรกที่เราเคี้ยวนะมันด้วยความที่มีน้ำตาลเคลือบนะคะ มันก็จะหวานๆก่อนแต่ว่าข้างในพอรสชาติออกมามันจะเป็นเปรี้ยวๆนะคะ
มันหวาน อือฮึ
เนี่ยส่วนผสมมีอะไรบ้าง เขาใส่เกลือด้วยอยู่แล้วแหละ มีโอเคมีโปรตีนมีน้ำตาลตั้ง52 กรัมนะคะต่อ100 กรัมนะคะ มีน้ำตาลตั้ง52นะคะคิดดูนะ อ้วนเหมือนกันนะคะเนี่ยถ้ากินเยอะนะถ้าหยิบก็คือชิ้น2ชิ้นนะโอเคอะแต่ว่าถ้ากินหมดห่อนี่ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาลองกันต่อไปนะเดี๋ยวเราจะอิ่มก่อนที่จะชิมของอย่างอื่นนะคะ นี่เป็นแท่งนะคะเป็นแท่งแบบนี้นะคะ รสสตรอเบอรี่นะคะเอาหยิบมาที่จริงมีหลายสีมากที่จริงเขาทำเป็นมีแบบแบนๆด้วยใช่ไหมลูกแม่ไม่เคยชิม
มีเป็นแบนๆสีน้ำตาลสีม่วงหลายหลายสีครับ
ทำเป็นรูปหอยเป็นรูปนั่นรูปนี้ก็มีเยอะแยะนะคะตรงนี้เราชิมอันนี้อันเดียว
นั่นไง
อันนี้น้ำตาลก็61กรัมเลยนะ แคลอรี่ตั้ง300เกือบ70เยอะแต่ว่าก็มีโปรตีนนิดหน่อยแต่ว่า เขาทำมาจากอะไรเดี๋ยวนะคะ เริ่มจะสายตายาวแล้วเริ่ม
เราใส่แว่นนั้นน่ะ
เป็นแป้งข้าวสาลีนะคะแล้วก็มีน้ำตาลใส่สารปรุงแต่งนะคะ
แต่หวานมากนะครับ
ก็เหมือนแป้งผสมน้ำตาลนะคะแต่เด็กๆจะชอบนะคะ แต่ผู้ใหญ่อย่างเรากินเยอะมากก็ไม่ดีนะคะ น้ำตาลเยอะมากเลย
อ้วนแน่นอน
อ้วนอยู่แล้วแหละ วันนี้ไม่ต้องห่วงวันนี้เรากินของอ้วนทั้งนั้นเลยนะ อันแรกที่เราจะมาชิมนะคะ มารีวิวอันแรกนะคะ เป็นถั่วนะคะ แบบนี้ค่ะ ถั่วเคลือบช็อกโกแลตนะคะ อันที่โอหยิบนี้เป็นของร้าน Aldi นะคะ ของ Aldi น้องการได้ของร้าน เดี๋ยวนะ Lidl นะคะกายได้ของ Lidl นะคะ
ไหนบ้าง
ส่วนอันนี้เป็นของเอริก้านะ แต่โอจะชิมอันแรกนะคะ ชิมของร้าน Aldi ก่อนนะคะ เราต้องใช้กรรไกรตัดแน่เลยเนี่ยหรือเปล่า ลองฉีกสิลูกได้ไหม โอเคฉีกได้ เราชิมของ Aldi ก่อนนะคะ
เป็นไง
อร่อยดี
ลองสีเหลือง
บอกเขาเลย
อืม
เริ่มหยิบละ
อืม
โหไปอ่านมานะคะ ตัวนี้นะคะ ให้พลังงานสูงกว่า3ถุงนี้นะคะ ของร้าน Aldi นะคะ จะให้พลังงานสูงกว่า แล้วก็ แต่ว่ามีน้ำตาลน้อยกว่า3ร้านนี้ค่ะ แล้วก็มีโปรตีนสูงนะคะ ตัวนี้โปรตีนสูง พลังงานสูง แล้วก็ แต่ว่าน้ำตาลน้อยนะคะ ตัวนี้ดีที่สุดนะคะ ในจำนวน3ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะน้ำตาลน้อยสุดนะคะ
อืม
แต่
รสชาติช็อกโกแลตมันมัน
ว่าก็หวาน มันจะมันๆ เนี่ย มันเป็นถั่วนะลูกเนาะ
อืมช็อกโกแลตถั่ว
เดี๋ยวลองชิมร้าน Lidl นะคะ ของร้าน Lidl นั้นจะมีเกลือสูงกว่า3ถุงนี้ใน3ถุงนี้ Lidl จะเกลือปริมาณเกลือโซเดียมนะคะสูงที่สุดนะคะ แต่ว่าพลังงานก็จะประมาณใกล้ๆกันนะคะไล่เลี่ยกันนะคะ
เป็นไง
แต่มันก็ไม่ต่างกับร้าน Aldi นะลูก มันก็จะมันๆเหมือนจะมันกว่าด้วย
อืม นะงั้นเปิดถุงเลยนะ
แกะไอดีก้าดูสิลูกเป็นไง ก็ถือว่าอร่อยนะคะ ถ้ากินก็เพลินไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะไม่น่า ไม่สงสัยนะทำไมพ่อบ้านถึงชอบกินนะ ชอบหยิบติดมือมานะ อร่อย อันนี้จะเกลือสูงนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ จะน้ำตาลสูงสุดนะคะ ของน้องกายแกะเนี่ยนะคะ ของร้านเอดิก้านี้จะน้ำตาลสูงที่สุดนะคะ อ๋อมีหน้าล่ะ อันนี้เขาเป็นช็อกโกแลตล้วนเลยเห็นไหมนะ
อืมอืม
เขาจะไม่มีเขาไม่อาโซเขาไม่มีสีเฉยๆแต่ว่ามันก็เป็นช็อกโกแลตเป็นแค่เขาทำแค่เคลือบเป็นสีช็อกโกแลตทั้งหมดทั้งถุงนะคะ
อืม
แต่2ตัวก่อนหน้านั้นจะมีสีแดงสีเขียวผสมสลับกันนะคะ
ก็เป็นถั่วเคลือบช็อกโกแลตเนาะ
น้ำตาลสูงเหรอ ทำไมเรารู้สึกเหมือนมันไม่ค่อยแตกต่าง
อันนี้อร่อยกว่าไหม ใช่ป่ะ
แต่เวลาเราเลือกนะคะ ก็คือน้ำตาลจะไม่ค่อยต่างกันเยอะนะคะ เวลาเราซื้อขนมพวกนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่อยากกินจริงๆนะคะ อยากให้ดูข้างหลังนิดนึงนะคะ เสียเวลานิดนึงนะคะ ถ้าเผื่อเราคิดจะกินจริงๆนะคะ เหมือนโอนะคะ อยู่ในช่วงลดน้ำหนัก แต่ก่อนหน้านี้ที่โอไม่ได้ลดน้ำหนักคือโอจะไม่ใส่ใจไม่ได้ดูข้างหลังไม่ได้ไปยืนอ่านแบบนี้ค่ะตั้งแต่ที่เราควบคุมน้ำหนักควบคุมอาหารมานะคะจะเริ่มซีเรียสอ่านมากยิ่งขึ้นนะคะก่อนที่จะกิน
อะไรเข้าร่างกายของเรานะไหนๆถ้าเราจะกินของหวานอยู่แล้วก็เลือกนิดนึงอะไรเงี้ยก็คิดอย่างนี้ค่ะก็จะเลือกอันที่มีน้ำตาลน้อยหน่อย แล้วก็เลือกที่ไม่มีโซเดียมไม่มีเกลือเยอะนะคะแล้วก็จะดูพลังงานถ้ามันไม่ต่างกันเยอะนะคะเราก็จะเลือกอันที่ดีที่สุดนะคะพยายามเลือกอันที่ดีที่สุดเข้าร่างกายของเรานะคะ
ต่อมานะคะเราจะมารีวิวมาชิมแผ่นข้าวโพดอบกรอบนะคะรสชีสค่ะแบบนี้ค่ะ โอ้หยิบนี้ของร้าน Lidl นะคะ เป็นของ Lidl
อืม
อันนี้ของร้าน Aldi อันนี้ Lidl นะคะ จะเกลือน้อยที่สุด ในประมาณ3ถุงนี้นะคะ3ร้านนี้ตัวนี้เกลือน้อยที่สุดค่ะ
อืม
อร่อยอยู่นะลูก พี่อิ่มก่อนข้าวเย็นไม่ต้องกินแล้วลูก
แต่รสชาติชีสมันไม่ค่อยมานะ
ต้องถามน้องกายนะคะน้องกายก็เป็นคนที่ชอบ นี่ค่ะแผ่นข้าวโพดอบกรอบตัวนี้มากค่ะจะไม่ค่อยชอบกินหนูจะชอบกินแต่ ที่เป็นชิปธรรมดานะคะเนี่ยน้องกายจะชอบกินตัวนี้เขาจะรู้ต้อง <laughs> ท่านผู้รู้นะคะคนนี้ท่านจะรู้นะคะว่าตัวนี้ที่จะอร่อยโอเคเดี๋ยวชิมของร้านอัลดี้สิลูก
อาลีโอเค
ราคานะคะ3ตัวนี้จะราคาเท่ากันหมดเลยนะคะคือราคาอยู่ที่99เซนต์นะคะ มาชิมดูนะอันนี้จะชิ้นทำชิ้นเล็กหน่อย
อือฮึสีก็
สีไม่เข้ม
จางนิดหน่อย
สีไม่เข้มเหมือนนี้เกี่ยว เหมือนมันออกรสชีสมากกว่าไหม
อือฮึ กรอบเหมือนกัน
แต่แม่ว่ารสเมื่อกี้อันนี้อร่อยกว่าแม่ความรู้สึก
อันนี้เค็ม อันนี้เค็มกว่าแต่ไม่ใช่รสชาติชีสอันนี้รสชาติชีสแต่ น่าจืดๆนิดนึง
แต่ปริมาณเกลือที่แม่อ่านนะลูกในตัวของ Lidl อะเกลือน้อยที่สุดเลยปริมาณเกลือน้อยแต่ทำไมถึงอร่อยเพราะว่าตรงนี้มัน
แต่ก็คือมันก็คือแป้งข้าวโพดนะคะแป้งข้าวโพดแล้วเขามาอบก่อนเดี๋ยวทำของเอดิชิมของเอดิกัน
อืม
เอดิก้า เขาจะเขียนว่า gut und günstig นะคะ ถูกและดีนะคะ ชิมแล้วไม่ต่างกันเยอะแต่ตัวนี้นะคะ เขาจะมีไฟเบอร์ด้วยนะคะโอ้เพิ่งรู้นะคะว่าขนมที่โอซื้อมาวันนี้นะคะโออ่านส่วนใหญ่นะคะส่วนมากข้างหลังเขาจะมีเขียนไว้ด้วยนะคะว่าไฟเบอร์มีไฟเบอร์นะคะขนมทุกตัวนะคะจะไม่มีไฟเบอร์แต่ว่าตัวนี้นะคะที่ซื้อมาจากร้านเอดิก้านะคะเขาจะมีไฟเบอร์ด้วยนะคะมีกากใยด้วยนะคะ
ไม่ค่อยมีรสชาติชีสนะ
ใช่ไม่ค่อยมีรสชาติชีสมันจะเป็น กินแล้วเหมือนน่าเบื่อ
อือฮึ
ความรู้สึกเหมือนกินแล้ว รางไวเล็กเป็น
อืม
ไม่ค่อยมีอะไรค่ะ
อืม
เหมือนไม่น่าหยิบต่อประมาณนั้นนะคะ
แต่ อืม
โอเคผ่านไปนะคะ
สำหรับลดความอ้วน
ไม่ผ่านนะ
เอาไม่
รีวิวต่อลูกเอาว่าไง
เอา
ท่านผู้เชี่ยวชาญท่านผู้เชี่ยวชาญ <laughs> ยังไม่จบ
สำหรับลดความอ้วนถ้าไม่อยากกินเยอะก็กินอันนี้เพราะเบื่อเร็ว
<laughs> จริงเหรอลูก
อืมครับ
<laughs> โอเคนะเราไปต่อนะ
เรามีซอสเลย
อ่ะ
ซอส
เราลืมซอสเราลืมจิ้มซอสแต่ว่า อ่ะเดี๋ยวลองซอสให้ดูนะ <laughs> โอเค ว่าจะไปแล้วไม่จบสักทีนะโอเคอยู่ที่เมนูนี้ก่อนอยู่ที่ถุงนี้ก่อนอ่ะโอเควันนี้เรามีชีสนะคะที่โอบอกไปเมื่อกี้นะอันนี้จะเป็นชีสนะคะรสชาติชีสนะคะอันนี้จะเป็นรสมะเขือเทศนะคะใส่ปาปริก้านะคะมะเขือเทศผสมปาปริก้านะคะเดี๋ยวเราจะลองเปิดเลยนะคะเปิดบริสุทธิ์เลยนะคะ
ใส่ ใส่ซา
ดมมาก็เป็นรสชีสเลยนะคะก็เป็นเขาอ่านว่าอะไรนะอะไรชีสอะไรเนี่ย Edamer ชีสนะคะ ก็จะหอมๆหน่อยเมนูนี้ก็เหมือนอารมณ์ซอสมะเขือเทศนะเนี่ย
อืม อืม
ใช่นี่เหมือนซอสมะเขือเทศแบบนี้นะคะนี่ของซอสมะเขือเทศนะคะ
มันเผ็ดนิดนึง นี่ต้อง
ส่วนอันนี้เป็นชีสนะคะ
อุ่นก่อนนะ
ใช่เหรอลูก
อือฮึ
คิดว่าดิฟได้เลย
ต้องอุ่นก่อนมันจะอร่อยกว่า
แม่ไม่อยากอร่อยกว่าแล้วนาทีนี้แม่จะกินตอนนี้ไม่อุ่นแล้วกินไปเลยจิ้มไปเลยลองไม่เอานี่ ตอนนี้รสชีสเยอะ นี่นะเราจะลองของฮาบี้นะคะเราจะลองจิ้มซอสมะเขือเทศก่อนนะคะ
อืม
ก็มีออกรสเผ็ดๆนิดนึง
อืม
ลองจิ้มมาเนี่ย อะไรเนี่ย
ชีส
ไม่ใช่อันที่ข้างบน
ปาปริก้า
อะไรไม่รู้
เหลือง อันนี้ไม่อร่อย
คนไก่ชอบกินชีสเนาะ ไหนของลีเดอร์มาชิมสิลูก ชิมนิดนึง ของลีเดอร์ ชิม ซอสมะเขือเทศนะคะ
มันจะมีเกลือน้อย แต่พอเรา dip เข้าไปแล้วรสชาติมันก็อร่อยขึ้นมาเองแม้ว่าห่อนั้นมันจะลางไว้มันจะน่าเบื่อถ้าเรามาจิ้มอย่างนี้มันก็จะน่ากินนะมันจะมีอะไรมากยิ่งขึ้น แต่นี่ก็เผ็ดๆหน่อยนะ เผ็ดๆอ่ะก็มีส่วนผสมของปาปริก้านะ
อือฮึ
มีพริก หวานด้วย
โอเค
โอเคผ่านนะ ผ่านได้ยังครับท่านผู้เชี่ยวชาญ
ผ่านครับ
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ห่อถัดไปนะคะ ก่อนที่เราจะต่อนะคะโอ้ขอกินน้ำนิดนึงนะคะ รู้สึกเค็มๆที่ลิ้นแล้วค่ะถ้าเรากินโอเคต่อเนี่ย ถุงต่อไปเราจะเป็นเนี่ยค่ะตัวนี้ค่ะเป็น แป้งข้าวโพดนะคะผงข้าวโพดนะคะเนี่ยทำมาจากข้าวโพดแล้วก็ทำเป็นรูปทรงถั่วนะคะแล้วก็มีถั่วลิสงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะคะเหมือนที่โอบอกเมื่อกี้นะคะ เป็นปลายของแป้งข้าวโพดนะคะที่โอบอกตอนแรกนะคะเขามาอบผสมกันกับถั่วลิสงเป็นผงนะคะ เนี่ยเราก็ทำรูปทรงให้มันออกเป็นรูปถั่วแบบนี้ค่ะเนี่ยพ่อบ้านก็ชอบ อันนี้ของร้าน Lidl เนาะที่โอจดไว้นะคะที่โออ่านเมื่อกี้นะคะโอเตรียมไว้นะคะเขาบอกว่าเนี่ยจะมีแป้งเยอะที่สุดนะของร้าน Lidl แป้งจะเยอะกว่าอีก2ร้านนะคะ แล้วก็แต่ว่ามีโปรตีนสูงกว่า แล้วก็มีเกลือน้อยกว่านะคะ ตัวนี้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะชิม แป้งเยอะเหรอ ลองชิมสอง
อือฮึ
พลังงาน แต่ตัวของ Aldi อะลูก เนี่ย
อืม
ตัว Aldi เขาบอกว่าจะให้พลังงานน้อยกว่านะคะ น้อยกว่าร้านอื่นนะคะ
อือฮึ
แต่จะไม่สูงเท่าร้านอื่นนะคะ
เอริก้า
ร้าน Aldi เป็นไง Aldi ก็อร่อย
อืม
ให้พลังงานน้อยกว่า แต่ว่าอร่อย ทำไมมีความรู้สึกว่า ของ Aldi อร่อยกว่า
ใช่ไหม มันก็คนละไซส์เหมือนกันนะเห็นไหม อันนี้
มันก็ใกล้เคียงกัน
อันนี้ก็จะบวบวกว่าอันนี้ก็จะ
ชิมของเอริก้านะ เอริก้าเหมือนไม่ค่อยกรอบ
อือฮึ
ก็จะเป็นไม่ค่อยปัน
อันนี้ อันนี้อร่อยสุดนะ
อันไหนอร่อย
แกว่าอันนี้อร่อยสุด
ไก่วาลีเดลใช่ไหม
อือฮึ
ผมมีความรู้สึกว่าลีเดลกับอัลดี้ไม่ต่างกัน ไม่รู้นะ ไม่รู้อะไรเราเลือกที่มีพลังงานน้อยกว่าที่มันแคลน้อยกว่านะของอัลดี้อ่ะ เหมือนที่โอบอกอ่ะ ถ้ามันไม่ต่างกันเยอะ เปรียบเทียบกันแล้วนะคะ ต่างกันนิดนึงก็ยังดีค่ะ เลือกนิดนึงนะ เราจะได้รู้นะคะว่าเราได้ของที่ดีมานะ โอเคสรุปก็คืออัลดี้กับลีเดลไม่ต่าง ราคาตัวนี้นะคะถุงนี้แค่69เซนต์นะคะไม่แพงนะคะ เหมือนที่โอบอกนะคะว่าร้านค้า3ร้านที่โอมารีวิววันนี้นะคะคือราคาก็จะอยู่ในเกรดต่ำๆกลางๆที่ใครก็ได้ที่สามารถที่จะเลือกซื้อมาติดบ้านไม่ได้นะคะไม่ต้องเอาราคาที่สูงมากเกินไปคุณภาพก็โอเคนะคะคุณภาพก็ดีก็อร่อยนะคะกินแล้วก็อิ่มเหมือนกันอ้วนเหมือนกันนะคะ <laughs> โอเค ต่อนะคะ
Next.
ต่อไปนะคะก็เป็นนี่ค่ะแป้งอบกรอบนะคะรสเบคอนนะคะรูปเบคอนนะคะไม่ใช่รสเบคอนรูปเบคอน เนี่ยเป็นแป้งสาลีนะคะ เราก็ทำรูปทรงให้มาเหมือนเบคอนนะคะ นี่
อืม
นะคะ เป็นรูปทรงแบบนี้นะคะเหมือนเบคอนทำสีๆแบบนี้นะใส่ปาปริก้าใส่ผงอะไร แล้วก็ทำเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะคล้ายกับแคบหมูบ้านเรานะคะ อันนี้คือของ Aldi นะคะ ของ Aldi ส่วนในมือน้องกายจะเป็นของ เอดิก้านะคะเสียดายนะคะร้าน Lidl ไม่มีนะคะวันที่เราไปซื้อนะของเขาหมดนะคะ เราจะรีวิวแค่2ร้านค้านะก็คือ Aldi กับเอดิก้านะคะ อันนี้แม่ไม่ dip หรอกแม่ว่ากินปกติก็อร่อย ส่วนมากของที่ dip อ่ะจะกินกับไอ้เมื่อกี้ที่เป็นรสชีสมากกว่า ของพวกนี้ไม่จำเป็นต้อง
อือฮึ
dip ก็ได้ อัลดี้นะคะ เกลือเยอะ แล้วก็น้ำตาลเยอะนะคะ ตัวนี้จะดีกว่า
รสชาตินี้อร่อยกว่า
ของเอริก้านะคะ ถ้าเลือกก็เลือกกิน ไม่รู้สินะ
อืม นุ่ม มีลมเยอะกว่า เอริก้ามีลมเยอะกว่า
แต่แม่ เลือกอันนี้ดีกว่า ถ้าแม่กินแม่รู้สึกว่าเหมือนเครื่องปรุงมันเยอะ
อันนี้
แม่จะเลือกของอัลดี้นะคะเราจะเลือกอัลดี้นะคะ น้องกายเลือกอันไหนลูก
ไกลเลยนี่
น้องกายชอบเอริก้าโอเค ผ่านไหมแต่ว่าก่อนผ่านกินน้ำก่อนนะ
ผ่านครับ
ขนมชนิดสุดท้ายนะคะ ที่เราจะมารีวิววันนี้นะคะ ก็คือชิปนะคะ ชิปนี่ค่ะ ตัวนี้จะของอัลดี้นะคะ ที่จริง มันจะมีแบบซองนะคะ แต่พอดีมันที่โอไปคือมันหมดนะคะ เราก็เลยได้เป็นแบบกระป๋องแบบนี้มานะคะ แต่ก็เป็นอย่างนี้ไม่ต่างกันเยอะค่ะ รสชาติไม่ต่างกันเยอะนะคะอันนี้ของอัลดี้นะคะ ส่วนอันนี้ของเอริก้าค่ะ แล้วน้องกายก็เป็นของ
Lidl
ลีเดอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะ อย่างที่โอรีวิวมาวันนี้ค่ะ แต่ละร้านราคาเท่ากันหมดเลยนะคะ ราคาไม่ต่างกันเลยค่ะ เขาก็จะต้องทำให้มันราคาไม่ต่างกันเนาะ คนจะได้แบบซื้อได้ไม่ต้องมาเปรียบเทียบว่าอันนั้นแพงกว่านะอะไรเงี้ย
จะได้เปรียบเทียบกันได้
คือมันอยู่ในเกรดเดียวกันราคาก็จะประมาณเท่าๆกันนะคะ ชิปอันนี้ของ เอริก้านะคะ
ชิ้นใหญ่นะ
ก็ชิ้นใหญ่ก็ทำชิ้นใหญ่ ส่วนผสมนะคะ จะใกล้เคียงกันหมดเลย แต่ว่าของเอริก้าจะมีไฟเบอร์นะคะ มีกากใยสูงนะคะ ชิม
อือฮึ
ของลีเดอร์สิลูก ตอนนี้เริ่มจะอิ่มน้ำ อิ่มโซเดียม สู้ๆ สุดท้ายละ มาของลีโด ลีโดใช่ไหมลูก
อือฮึ เป็นคนละรสชาติเลยนะครับ
อันนี้จะแป้งน้อย เมื่ออ่านมา แป้งน้อยแล้วก็มีโปรตีนสูงใน3ตัวนี้ค่ะ โปรตีนเขาจะสูงกว่าทุกตัว สูงก็ไม่ได้ต่างกันมากค่ะ แค่ตัวหางๆวันนั้นเราโชคร้ายไปไม่ได้เป็นถุงนะ ก็จะได้เป็นกระป๋อง เป็นกระป๋องนะคะ ก็จะทำเหมือนอย่างนี้ค่ะ มันจะเป็นบางๆ มันจะไม่เหมือนแผ่นที่เราชิมพวกนี้ที่เป็นถุงนะคะ เป็นกระป๋องก็จะทำออกมาเป็นแบบแผ่นเรียบๆมากกว่านะคะ ต่อ นี่นะคะ ถ้าเป็นกระป๋องก็จะเหมือนชิปทั่วๆไปแบบนี้ แผ่นบางๆหน่อย
อือฮึ
ก็ด้วยความที่เขาเป็นแผ่นอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะอาจจะทำให้รสชาติมัน เหมือนจะอร่อยกว่า
อืม
ด้วยความที่ไม่แน่ใจว่ามันต่างกันเพราะอะไรเพราะว่าแต่เป็นกระป๋องแบบนี้มันจะแพงนะคะมันจะเป็น1ยูโร19เซนต์นะคะอาจจะแพงเพราะกระป๋องนะคะไม่ใช่แบบเพราะว่ามันอาจจะแพงเพราะบรรจุภัณฑ์นะคะอาจจะไม่ ชาติเข้าไป ต่างไหม
อืม ถ้าใครต้องเลือกก็เป็นอย่างนี้เนาะ
ก็เลือกกินแบบนี้ดีกว่า ถ้าเป็นแบบนี้ราคาอาจจะสูงหน่อยนะสูงกว่าทั่วๆไปนี่คือแค่79เซนต์ถ้าเวลามีงานปาร์ตี้มีงานสังสรรค์อะไรคนจะชอบแบบนี้เนาะ
อือฮึ
79เซนต์มันถูกด้วยแล้ววัยรุ่นอย่างน้องกายเงี้ยเวลาไปสังสรรค์กับเพื่อนนะคะ เนี่ยไปไหนมาไหนนะคะเขาจะไม่มีอาหารติดไม้ติดมือไปเหมือนผู้ใหญ่เขาจะหยิบแค่ชิปเนี่ยติดไม้ติดมือไปคนละถุงเนี่ยค่ะกินแทนข้าวเลยค่ะ ก็แบบกระป๋องอร่อยกว่า เหมือนเนื้อมันละเอียดกว่า
ใช่ใช่
แต่ว่าไม่แน่ใจถ้าเป็นถุงเหมือนพวกนี้นะคะถ้าเผื่อเราไปทานวันนั้นนะคะ รสชาติอาจจะไม่ค่อยต่าง ก็ถือว่า เราก็ชิมมาจนลิ้นชาแล้ว ชิมต่อไหมลูก
อ๋อไม่ครับไม่เป็นไร
<laughs> เพราะว่าเราชิมมาหลายอย่างมากเลยนะคะเดี๋ยว Cheatday ของเรามันจะหนักเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะสรุปให้ทุกคนฟังนะคะว่าตัวไหนดีจากร้านไหนดีนะคะเดี๋ยวจะขึ้นเป็นตารางให้ทุกคนได้ชมนะคะ โอเคนะคะสรุปนะคะก็คือ3ร้านที่เรารีวิวมานะคะแล้วก็ขนม5อย่างนะคะที่เราชิมมานะคะแต่ละร้านนะคะก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะโดยความที่รสชาติพลังงานหรือว่า
อือฮึ
ราคาไม่ต่างกันเลยนะคะราคาไม่ต่างนะคะแต่จะต่างกันแค่
ราคาไม่ต่าง ใกล้เคียง
ส่วนประกอบข้างหลังนิดนึงค่ะอาจจะมีไฟเบอร์คือของร้านเอดิก้านะจะมีไฟเบอร์ร่วมมาด้วยนะคะร้านอื่นจะไม่ค่อยมีนะคะส่วน
อือฮึ
Lidl กับ Aldi นะคะก็จะต่างกันแค่ หางมันนิดนึงค่ะตรงจุดข้างหลังนะก็แต่ที่จริงก็คือพลังงานไม่ต่างกันมากนะคะอย่างนั้นนะสรุปแล้วก็คือ
อือฮึ
ร้านไหนก็อ้วนเหมือนกันค่ะโซเดียมเหมือนกันหมดนะคะเนี่ย
ถูกต้อง
<laughs> วันนี้เราก็อ้วนกันมาพอแล้วเดี๋ยวเราจะ ลากันไปเลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเรามาดูกันนะคะว่าคลิปหน้าน้องกายเขาจะมาร่วมแจมกับเราหรือเปล่านะคะแล้วโอก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามโอแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะยังไงก็อย่าลืมช่องน้องใหม่นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะดูกันนะคะว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันนะคะแล้วก็เราจะดึงสุดหล่อคนนี้นะคะ มาแจมกับเราด้วยได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย